สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety นะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ตำบลศรีภูมินะครับ อยู่ ตอนนี้นะครับอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัย นะครับ กีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่ นะครับ เป็นมหาวิทยาลัยแห่งการกีฬานะครับ แล้วก็ย่านนี้นะครับก็จะเป็นย่านที่เรียกว่า สมเพชรก็ได้นะคะ เพราะว่าสมเพชรเนี่ย ถ้าเป็นคนเชียงใหม่นะครับ รุ่น 70 80 90 เป็นต้นไปนะครับ ก็จะรู้จักนะครับ สมเพชร เพราะว่าย่านนี้จะเป็นเต็นท์รถมือสอง นะครับ ที่ใครๆก็รู้จักนะครับ ก็เป็นแหล่งรวม ร้านขายรถมือสอง นะครับ หลายๆรุ่นนะครับ เป็นแบบ เส้นทางยาวไปถึง แจ่งศรีภูมินะครับ แล้วก็ บรรยากาศนะครับ วันนี้อากาศดีมากๆนะครับ แล้ววันนี้ตรงกับวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งเป็นวันเริ่มต้นของเดือนนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับ เชียงใหม่ก็เป็นการเปิดประเดิมนะครับ งานไม้ดอกไม้ประดับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ปีนี้พิเศษแล้วก็คงตั้งแต่ปีนี้น่าจะเป็นประเดิมเป็นปีแรกที่จัดงาน 5 วันนะครับ วันนี้วันที่ 1 จัดจนถึงวันที่ 5 เพราะว่าปกติแล้วจะมีแค่ 3 วัน นะครับสำหรับงานไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ก็ ยาวๆกันไปเลยนะครับ วันหยุดยาววันเสาร์อาทิตย์ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับสำหรับขบวนแห่ก็จะมีวันที่ นะครับ 3 วันเสาร์ทุกๆวันเสาร์ ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เสาร์แรกของเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นงานประเพณีไม้ดอกไม้ประดับ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 47 นะครับโอ๊ตอยู่ที่ วัดเทพมนเทียนนะครับ ก็อาจจะมา คือโอ๊ตไม่ทราบเวลาที่แน่นอนนะครับ แต่ว่าที่นี่นะครับ ติดป้ายไว้ว่า ช่วงเช้าเปิดเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับ 6 โมงครึ่งเช้าจนถึง เที่ยงนะครับ แล้วก็พัก 3 ชั่วโมง ช่วงบ่ายเปิดบ่าย 3 ถึงทุ่มครึ่งนะครับเนาะก็พอดีโอ๊ตมาก่อนเวลาแล้วเดี๋ยวต้องไปเดินทางไปตัดผม นะครับ ย้อมสีผมมาแล้วก็จะตัดผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับมาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับ แนะนำสถานที่นะครับ ซึ่งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ บริเวณแรกนะครับก็จะเป็นเทวาลัย นะครับ เป็นเทวาลัยที่ พระพรหมนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ เดี๋ยวถ้าเปิด นะครับ อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะวนมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ด้านบนก็จะเป็น เทวาลัยนะครับ ที่มีทุกๆพระองค์นะครับ มี ในส่วนของเทพทุกพระองค์ในศาสนาฮินดูนะครับ สายมูบูชา นะครับ ก็สำหรับสายมูเชียงใหม่นะครับ พี่ๆ FC ที่มีความเชื่อนะคะเพราะว่าในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ จะมีเทวาลัยที่เป็น ฮินดูซิกนะครับ ก็จะมีอยู่ที่เดียวณตอนนี้นะครับที่โอ๊ตทราบ <coughs> ก็อยู่ใกล้ๆกับ อนุสาวรีย์ช้างเผือกนะครับ แต่ว่าเป็นวันเวย์แล้วก็ตรงมานะครับ ก็จะเจอ วัดนี้แล้วก็ที่จอดรถก็สะดวกนะครับ เพราะว่าสามารถจอดรถได้ข้างทางนะครับ ติดริมประตูรั้ว นะครับ ติดรั้วของมหาวิทยาลัย นะครับ การกีฬาแห่งชาตินะครับ วิทยาเขตเชียงใหม่เลยนะครับ จอดได้ตลอดทางและทุกๆค่ำคืนของวันอังคารนะครับ ตอนกลางคืน ช่วงประมาณตั้งแต่1 ทุ่มตอนเย็นๆนะครับ จะมีพิธีกรรมทางศาสนา นะครับ แล้วก็ ปิดพิธีก็จะมีอาหาร ของในทาง อินเดียหรือว่าทาง เป็นแบบถวายนะครับ แล้วก็เป็นโรงทานที่ นะครับ ผู้ที่มาร่วมนะครับ ศาสนิกชนของฮินดูที่เข้ามาร่วมพิธีกรรมก็สามารถ ทาน ได้นะครับใน ทานฟรีนะครับในวันอังคาร เนาะ ครับแล้วก็สำหรับพี่ๆที่นับถือนะครับ แล้วอยากมาสักการะก็มาที่นี่ได้เลยนะครับสำหรับแบบต่างจังหวัด หรือว่าพี่ๆคนไทยที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ได้มีโอกาสมาแวะเวียนจังหวัดเชียงใหม่ นะครับสำหรับนะคะพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่สันป่าตอง เป็นพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศนะครับ ตรงนั้นก็ไปได้นะครับ ประมาณสัก ไม่ไกลเท่าไหร่นักนะครับ ประมาณมากกว่า 20 กิโลบวกบวกนะครับ ในอำเภอสันป่าตองนะครับ ก็จะได้เห็น พระพิฆเนศใน รูปแบบรูปทรงต่างๆนะครับ มาจากหลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับ และสำหรับคลิปนี้โอ๊ตล่ำลากันไปก่อนนะครับแล้วมาพบมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ ในคลิปหน้าและก็ ไลฟ์สดหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องโอ๊ตด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ